วันนี้เราไปเล่นเกมอะไรวันนี้เราเล่นเกมอะไร
เกมชาเย็น
ชาเย็น
ก็เหมือนใบ้คำอ่ะก็กด
อ๋อในแอปพลิเคชันที่มัน
ดึงขึ้นถูกต้อง
เอาไว้โดดอ่ะไว้โดดอ่ะ มัดถุงแกงมัดถุง
ล่ม
เอาไว้โดดโดดอ่ะเด็กเขาเล่นกัน
ล่มเมโดไอ้เหี้ย
ที่มึงไม่ชอบ มึงไม่ชอบใช้อ่ะมึงไม่ชอบใช้ที่เวลาเข้าน้ำ สู้เขาเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเรื่องนี้เราทำปีดีกว่า
กราบสวัสดีครับทุกคนนี่คือ iJeff and The Gang อีกแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำ challenge กันอีกเหมือนเดิมครั้งที่แล้วแข่งอะไรไปวะ
ทายชื่อนักบอล
ทายชื่อนักบอลก็ทีมผมชนะทีมตอนนั้นมีว่านตุ๋ยเจฟก็เป็น winner ส่วนวันนี้เรามีคนมาเพิ่มก็คือไอบอล
คนนี้ครับ
นี่ ว่าไงเพื่อน
คุณแผนคุณแผน
วันนี้เราไปเล่นเกมอะไรวันนี้เราเล่นเกมอะไร
เกมชาเย็น
ชาเย็น
ก็เหมือนใบ้คำอ่ะก็กด
อ๋อในแอปพลิเคชันที่มัน
ดึงขึ้นถูกต้อง
เคยเล่น
2 ปีที่แล้ว
2 ปีแล้วคนมันบอกแต่บ้านมัน feel แบบว่า feel แบบมีแอลกอฮอล์ในร่างกายด้วยไงมันเลยไม่ลงเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรนะมึงเป็นอะไรเจ๊เป็นอะไรทำไมมึงต้องทำอย่างนี้
เยโด
แบบเดอะทอยแบบเดอะทอย
โอ้โหได้ต่อยมึงไงสัส
อันนี้
ใส่ดีเหอะใส่ดี
อันนี้เป็นมาเลตนะ
เออใส่ดี
มาเลยได้เหรอ
ไอ้ว่าน
เฮ้ย ถึงก็เอาแล้วมาถึงก็เอาแล้ว
มาถึงได้ก็เอาแล้วอ่ะ
อยู่แล้วอยู่ในหัวอยู่แล้ว
นี่อยู่ในหัวอยู่แล้วเหรอมุกเหรอ
เออ เดี๋ยวไม่ได้
ไอ้บอลมาไอ้ตุ๋ยเงียบเลยวะ
ไม่กล้าหือกันแล้ว
เห็นไหมฮะกล้าอื่นแล้วคุณแผนนะ
ไอ้ตุ๋ยมึงต้องเล่าอธิบายคุณแผนก่อนคุณแผนคืออะไรพูดได้เดี๋ยวกูไปตัดออกกูสัญญากูจะไปตัดออก
ไม่ถูกหลักการ
ตัดออกไปทิ้งเหรอ
ตัดออกอากาศ ไอ้เกม
คัมแบร์นะ
เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมซึ่งวันนี้มี7คนก็จะมีทีมหนึ่งที่มี4ในทีมจะมี3ก็ใช้เขาเรียกว่ามาตรฐานสากลเหมือนเดิมก็คือกำแบแบ่งทีมมาลุยเลย1
อืม
2 3
โอ้ยกัด เสียทรงหมดไอ้สัตว์
แต่ตรงเดียวเยี่ยมเสียตรง
ยิ่งเก็บทรงอยู่ช่วงนี้
เยี่ยของแท้
แม่
เฮ้ยแม่
เฮ้ย 3
เฮ้ยนี่ไงสาม
ได้แล้วได้แล้ว
สี่กูสี่ฝั่งกูสี่
มา
ฝั่งกูสี่ฝั่งกูสี่
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราแบ่งทีมเรียบร้อยแล้วก็มี4-3เนาะทีมผมเป็นทีม A แล้วกันเนาะก็มีการ์ดบอลเจฟฝั่งคุณมีใครบ้างนะคุณว่าน
สมว่าน
ไม่ได้ถามชื่อมึง
กูอยากให้เขารู้กูเป็นใครไงเฮียว่าน
ออยครับ
นี่ครับตุ๋ยครับ
วิธีการเล่นจะยังไงบ้างครับคุณแคท
ก็หมวด3หมวดใช่ปะ
มีหมวด3หมวด
ก็คือทายคนหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดใบทุกคนใบ
โอเคก็จะนับคะแนนในแต่ละครั้งที่เล่นไปใครได้คะแนนมากสุดสรุปก็จะโดนลงโทษ
ใช่ ใช่
แต่ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าบทลงโทษคืออะไร
ยังไม่บอก
ถามคำเดียวเผ็ดไหม
ง่ายง่ายกว่าครั้งที่แล้ว
ต้องแต่งหน้าแน่เลยว่ะ
เออไม่เอาเอาตรงนั้นไม่เอานะ
เดี๋ยวไปทำถ่ายงานอื่นต่อไม่ได้
เดี๋ยวผมไปถ่ายงานอื่นต่ออีกเนี่ยไป นักร้องข้ามแม่น้ำอีก
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเกมแรกเลยหมวดสิ่งของเดี๋ยวผมจะเป็นคนทายก่อนแล้วสองคนนี้เป็นคนใบ้ มา มา ทำไมมึงคิดนานนั่นน่ะ
เวลาที่ใส่
เข็มขัด
กางเกงไม่
กุชชี่ก็ได้เป็นกุชชี่ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรเป็นกุชชี่
หัวเข็มขัด เร็วกว่านี้
อะไร
แป้นพิมพ์
สื่อออนไลน์เลย
มีเคสเลยมีเคสเลย
คอมพิวเตอร์
ถูกต้องครับเอาไปกินข้าว
เอากินข้าว
จาน
โอเค
ถูกครับสระผมครับ
ยาสระผม
ชื่อหลักการชื่อหลักการ
แชมพู
โอเค
เย็ดต่อเนื่อง
ไว้ใส่เอกสารครับ
แฟ้ม
ถูกต้องครับ
โอเค เอาไว้โดดอ่ะไว้โดดอ่ะ
มัดถุงแกงมัดถุง
ล่ม
เอาไว้โดดโดดอ่ะเด็กเขาเล่นกัน
แกง
ล่มเมโดไอ้เหี้ย
อะไรก็โดดเด็กเขาเล่นกันโดด
ไม่ใช่ เอาไว้มัดถุงแกงนี่
ยางหนันยาง
ถูก อยู่บนหัวนอนเวลาปิดเปิดเวลานอนปิดถูก
ฮะ โคมไฟ
โอเค
ต้องครับ
เย็นแม่มาว่ะ
โอ้ยเฮียติดไฟแดงเลยโอ้ยยังไม่มีเขา
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้
โกโก้
ต่อ
นี่แหละรองเท้าละ
รองเท้าแตะ
อีกอย่างนึง
ที่มึงชอบใส่อ่ะ
ผ้าใบ
โอเ
ถูกต้อง
เย็นแม่มา
ค
เฮียอะไรวะเนี่ย
เดนเดอร์
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปครับ
ข้าม
โอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เยอะเท่าไหร่
เข้าถึงทีมพวกผมแล้วนะฮะมี4คนถ้าต่ำกว่า8
คุยเยอะเลย
ให้มาโดน ให้มาโดนคนเดียวอะ
ยังไม่เริ่ม
ยังไม่เริ่มคนเล่นก่อนคนเล่นก่อนเหมือนไม่เคยใช้แอปอะไร ไป นี่
นาฬิกาไม่ใช่กำไล
ไม่ใช่กูคิดอะไร นี่อะไร
สร้อย
นี่อะไร
สร้อยข้อมือ
โอ้ยโคตรเก่งเลย
นี่ตุ๋ย
หมานั่ง
โทฟี่
เฮียอะไรวะโทฟี่ที่เอาไว้ใส่แกง
กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ถ้วย
ดำดำเป็นของหวานดำดำกินได้
เฉาก๊วย
ไม่ดำฝรั่งเขาฝรั่ง
หวานหวาน
เนี่ยไม่ได้ทำอ่ะ
เฮียอะไรวะ ข้ามแม่ เอาไว้ใส่น้ำ
ใส่น้ำใส่น้ำ
แก้ว
ที่มึงไม่ชอบ
มึงไม่ชอบใช้อ่ะมึงไม่ชอบใช้ที่เวลาเข้าน้ำ คุณครูเอาไว้เขียนครูเอาไว้เขียน
เอาไว้เขียนเมจิก
ปักข้ามไปข้ามข้าม ปักปักอ้าว
ไอ้เหี้ยผลไม้
ผลไม้เหลือง
เว้นขาย
แม่
ลุงแดง
ดูแดงใส่ส้มตำแบบส้มตำใหม่
มะเขือเทศ
ตัวหมดเวลาแล้ว
โอ้โหใบแม่ดินใบกูไอ้พี่
เกมแรกผมชนะไป8-5 นะ เดี๋ยวเกมที่ 2 เป็นหมวดชื่อสัตว์แมลงและอื่นๆ เดี๋ยวไอบอลจะเป็นคนทายแล้วเราเป็นคนเหมือนเดิม
ครับไป
โอเคเอายังมาเริ่มเลย เริ่มแล้ว ในทะเลในทะเล
อยู่ตามหินน่ะ
ในทะเลสวย
ๆปะการังถูก ลงความดิ
นก
นกคู่นกคู่นกคู่
พูดไม่ได้ค่ะ
ข้ามเลย เลยข้ามเลย
ไม่ได้ละ
ตัดคะแนนหนึ่งนะเห็นนะ
มีปีกมีปีกนี่อะไร
ไก่
สีเหลืองเหลืองสีเหลืองทางตำรวจ
ขมิ้น
ความ
ไอ้เหี้ยที่ความจำสั้นๆอ่ะ
ว่ายว่ายว่าย
ว่ายอยู่นะ
ทอง
ความ ไม่เกี่ยวว่ายเหมือนเดิมว่ายว่ายคำแรก
ตัวอะไร
ประกาศ
ไม่ใช่
ใกล้แล้วใกล้
ใหญ่หน่อยกอไก่เหมือนกัน
ไป เหี้ย
ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ข้ามข้าม
โอ้เอาไว้ตกปลาเลย
ชะโดชะโด
ไส้เดือนอยู่ในอะไร
อยู่เลย
ไส้เดือนดิน
ความไปบอลความอีกความอีก
แรง
ความแรง
เดี๋ยวกูปากูตับแม่
จิ๊กเจี๊ยบ
ลิง ลิงกระแส
ไอ้เฮียที่แม่งวิ่งเร็วๆเลยวิ่งเร็วๆ
เดอะแฟต
ความถูกต้องไอ้บอล
นี่ไฟไม่ไหวเหรอ
เอา งาน
อบแม่งไม่กบไอ้เหี้ยมันนึกมึงมา
โอเคสรุปคะแนนเมื่อกี้ไอ้บอลทายได้ไปทั้งหมด
6ครับ
โอเคเลย6ข้อไอ้บอลมึงต้องแก้ดราม่าก่อนเมื่อกี้มึงโลกแล้วมึงก็แบบคว่ำอันนั้นล่ะหักไปแล้ว
หักอันนี้คือหักไปแล้วนะครับไม่ได้รวมไม่ได้
6คะแนนคือหักแล้ว
ใช่
แก้ดราม่าก่อน
โกงอะครับแบบโกงอะครับ
โอเคไปเดี๋ยวไปเจอทีมต่อไป
ทีมผมตอนนี้ผมที่บอกว่าแบบจริงจังอ่ะอันนี้แบบจริงจังเพราะว่าจะไม่เล่นแบบเหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เล่นเยอะไปรอบนี้แบบจริงๆจังๆไปตัวข้าม
ข้ามเลยมีข่าวชนกัน
ชนกัน
ดำ
ดำ
ดวงดวงอะไร
ดวงกวาง
ถูก
ไอ้ที่มันชอบกัด
กัด
ยุง ยุงอะไรยุงอะไรถูก
จริงจริง
เจี๊ยบ
เจี๊ยบไง
ลิงลิงลิงเฮ้ยมึงลิงเฉยๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ข้ามข้ามข้ามตัวที่อะไรก็ไม่รู้สัตว์
อยู่น้ำมันอยู่เนี้ย
มา
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
โอ้โหไม่ตอบไม่เสร็จเลย
ปลา
บินเกาะต้นไม้อ่ะ
ปีกภาษีสัตว์นะ
ผีเสื้อ
รวมกัน
ปลาผีเสื้อ
เอาจริงนะกูบอกเลยจริงตัวจริง
เมื่อกี้นะที่กัดเมื่อกี้เนี่ย
ไป
แค่นี้เหละ
จริง
ไม่ลังเลยทำไมอ่ะ
ไอ้
ความลงอีก
โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยตัว
เขาบอกลา
แม่รีบความลงที่หายเลยลงไม่หมดเลย
เราได้กี่คะแนนเนี่ย
5
หัก
รวมกันเป็น10
เป็น10แล้วของเขาได้อะไร
14
ก็มันโกงไอ้เหี้ย
เกมสุดท้ายต้องฝากความหวังไว้กับเพื่อนกัน come on baby เดี๋ยวก่อนสรุปเข้าเกมสุดท้ายได้สรุปคะแนนก่อนก็ฝั่งผมเกมแรกผมทำได้8คะแนนฝั่งว่านทำได้5คะแนนส่วนเกมที่2ฝั่งผมทำได้6ฝั่งว่านทำได้5ก็ตอนนี้คะแนนอยู่ที่14-10มาซึ่งหมวดสุดท้ายที่เราจะดวลกันก็คือ
หมวดนักฟุตบอลครับ
กองหลังมาดริด
ลามอส
แบ็กซ้ายบาซ่าแบ็กซ้าย
จอร์ดี้อัลบา
ไปการไปกองหน้าอานอน
ตอนนี้ปัจจุบันเหรออาบูเมยัง
ไม่ใช่
ต่อไปเพื่อน ไอ้เหี้ยพี่เจ๋ง
โอ้
อาร์ดาตูราน
ต่อไปเพื่อน กองหน้าบาเยิร์น
โออาร์
เลวานดอ
เด็ดเลยโอเค
ใช่
ใช่ใช่
กองหน้าแมนซี
กองหน้าแมน
เตเตี้ย
อันกูโร
จะไปแล้ว
ถูกต้องไป โกมาดริด
อีกคนนึงไม่ของจริงเลย
อ่า
อีกคนนึงไม่ของจริงเลยอ่ะ
กองหน้าเชลซี
ไม่ดีเฮีย
เอาลงไป
ก็หลังจากที่ตอนนี้ที่มาใหม่มาจากปารีส
เทียโกซิลบา
ถูกต้องเอามึงเลยดิ
อยู่
ตัดผมกองกลางตัวตัดผม
อยู่แมนยู
กองกลาง
ปา
ไอ้การตอบไปเรื่อยๆเพื่อน
กองกลางลิเวอร์แต่ก่อนอ่ะเด็ดเลยที่ไม่ใช่เจอราร์ด
ชาบี้ลอนโซ่
ถูกต้อง กองหน้านอน
อาบูเมยัง
เคยอยู่
ฟรีคิกเก่งๆเคยอยู่เวสต์แฮมฟรีคิกเก่งๆ
เวสต์แฮมปาเยส
ข้ามเลยข้ามเลยมันเสียเวลาไป เปิดบอล
หมดเวลา
เชียร์12
ไอ้เหี้ยซ้ายนี่ใบจริงของจริงเลยใบแบบเงียบกิ๊บเลย
สรุปคะแนนสรุปคะแนน
โชว์ไปกัน
ลงคะแนนครับหมวดฟุตบอลผมได้12แต้มครับ
โอ้
ถือว่าน้อยนะ
ถือว่าน้อยอ่ะ
ถือว่าน้อย
นี่อ่อยให้แล้วเนี่ย
ทำไม่ได้เพื่อนทำไม่ได้
ตามอยู่เท่าไหร่ดี
26 ต่อ 10 ตาม16
เราต้องเอากี่คะแนน
เอา17
ได้10หรือเปล่า
ไม่ตอบมาตอบได้แต่เวลาพอไหม
เอาจริงไหมเอาจริงไหม
เคยอยู่ลิเวอร์พูลย้ายไปบาร์ซ่าปั่น
แล้วก็ย้ายไปบาเยิร์น
โซเลส
ไม่ใช่
แล้วก็ย้ายไปบาเยิร์น
คูตินโญ่
อยู่แมนยูตอนนี้เป็นกองกลางตัวรับ
เชลซีแล้วไป
เชลซีแล้วมาแมนยู
กองกลาง
ตัวรับตัวใหญ่ตัวใหญ่ช้า
มาติ
อยู่
เอเวอร์ตันตอนเนี้ย
ย้ายมาจากมาดริด
ลูกรักอันเช
ใช่ใช่
ฮาเมส
เออ
ถูก อยู่ปารีสตัวเล็กๆตัวเล็กกองกลาง
คิมิด
ไม่ใช่คิมิพ่อคิมิอยู่บาเยิร์นในสัตว์
ปารีส
ปารีสตัวเล็ก
ดิวาเลติ
เออ
โอ้ข้ามใครก็ไม่รู้เหี้ย
โอ้อยู่บาเยิร์น
อยู่บาเยิร์น
แบ็คอยู่บาเยิร์น
เล่นแบ็คตอนนี้มาเล่นเซนเตอร์แล้ว
อาราบา
ตอนนี้มาอยู่บาซ่าอยู่บาซ่าย้ายจากอินเตอร์ไปอยู่บาซ่า กองกลาง
อาตู
ข้ามไป
ข้ามเลยข้ามเลยไอ้เหี้ยมีแต่คนยากๆว่ะ
นี่ไอ้อ๋อง
ดิบเรีย
เออ
เหี้ยเลย
โอ้
อยู่บาซ่าเบอร์10
อยู่บาซ่า
เมสซี่
โอ้ โหอยู่เชลซีมาก่อนแล้วก็ตอนนี้อยู่ไม่อินเตอร์อยู่ยูเวนตุส
ไอ้ไปแอตมาดริดแล้วก็มา
อยู่ยูเวนตุสเนี่ยอยู่ยูเวนตุสไหนไอ้เหี้ย กองหน้าเล่นไม่ค่อยดีเลยอยู่เชลซีอ่ะ
อาถรรพ์เบอร์9ว่ะ
หมดเวลาแล้ว
ใบจริงไอ้เหี้ยเองไอ้เหี้ยเองใบจริง
ไอ้เหี้ย
ไม่ไปจากชื่อทีมไม่ไปย้ายไปด้วยยังไม่ได้
ได้กี่คะแนน
8
อ่อนให้
สรุปกี่คะแนนอ่ะ
26-18
26-18 เจฟกัดบอลได้
26
26
ครับ
แล้วตุ๋ยว่านเท่งออยอ่ะ
18ห่างกันนิดเดียวห่างกัน8ไง
ห่างกัน8แถวบ้านเขาเรียกไม่เยอะ
บทลงโทษของเราคืออะไรครับ
ขอบทลงโทษหน่อยขอแบบแจ่ม
อะไรอ่ะ
ปี
โอ้โห
ง่ายเกิน
อะไรนะเอาท้าคิ้วเลยเหรอแค่โอ้
เบาได้เบา
สงสารเพื่อนว่ะ
บีบมาเลยบีบมาเลย
เอากะปิ2แล้วก็วาซาบิ2
นี่ครับบทลงโทษของเราคือกะปิคองโคนครับ
เฮ้ยสปอนเซอร์เหรอ
เนี่ยรีวิวหรือเปล่า
วาซาบิครับให้เลือกระหว่างสองอย่างนี้ว่าอยากโดนอะไร
ทีละคนเลยมาทีละคน
ทีละคน
บีบมาเลยบีบมาเลย
เกมหน้าก็ต้องมามัน
บางหนูไม่เกลียดกู
เท่ากัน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 เลยเท่ากันเลย
นี่ครับ
เอาเลย
ว่างก่อน อยู่หน้ากล้องจัดมาเลยเพื่อนเผ็ดไม่ใช่อุปสรรคอยู่แล้ว
สู้เขาเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอาปู่มา เอาปู่ใครมากว่ะ
ไอ้ลูกเดียวกระปิด ไม่เคี้ยวไม่หมดเลยง่ายเกิน
อันนี้ได้กินก่อนนะ
กะปิบ้างต่อไปกะปิบ้าง
อะไรนะ
หันไปทางอื่น
วาน
ว่าเสียงเข้าอีก
เฮ้ยไวไปไวไป โอ้ acting จัดเลย
มองเต็มที่เลย
ไปของคนครับไปอีกหนึ่งลายครับ
ไอ้แท่งกระติกไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ย
เป็นไงบ้างคะ
จริงเหรอ
เป็นไงบ้างคะ
บะหมี่ออกหมดเลย
โอ้กูไม่อยากแดกแล้วดิไอ้เหี้ย
ง่ายเกิน
เออ
เท่งมันเหี้ยมากเลยเหรอกะปิเพื่อน
โคตรข่าว
คิดถึงแต่สิ่งดีๆ
ไม่ยอมเลยไง ไม่ข่าว ไม่ผิด
เป็นไงเต๋ย
ไอ้เหี้ยหิวข้าวออกหมดเลย
ออกหมดแล้วเหรอ
มาตาว่างคนสุดท้ายครับ
คำนี้เพื่อทีมเรากูทำเพื่อทีมอยู่
เพื่อทีมใช่ไหม
เพื่อทีม
จะไปเพื่อน
ปาดหมดครับปาดหมดครับ
บานหมด
คือเลย
ไอ้แรกๆ
เกินบ้านเกิน
โอ้ปู่มาปะเนี่ย
ยืนไม่ลง
โอ้ไม่มาน้ำตามาแล้ว
เดี๋ยวกูว่า
มันอยากจะกินแต่กินไม่ลง
ถุงไม่ต้องใช้ถุงไม่ต้องใช้
เอาน้ำมาหน่อยเอาน้ำมาหน่อยเยอะ
พวกมึงก็ได้แค่น้ำตากูแหละพวกมึงได้เสียงโฮข้างโฮข้างอย่างกูหรอก
โอเคครับทุกคนคลิปนี้ฝากเตือนเพื่อนๆด้วยที่จะเล่นกันก็เป็นสนุกสนานเล่นกันในกลุ่มเพื่อน อะไรที่ไม่ควร
อย่าทำตาม
ใช่
น้องๆหนูๆอย่าทำตามเด็ดขาดครับ
อย่าหาท
ก็สุดท้ายนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง
iJeff Channel
ก็เจอกันคลิปต่อไปของ iJeff and
เย้
ไป
แดกกะปิแดกกะปิ
เช็ดพื้นเช็ดพื้น